ครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับวันนี้มายามเบ็ดกันครับ นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เป็นยังไง น้ำสวยอยู่นี่ แต่ฝั่งทางฝั่งซ้ายมือเราไม่มี ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับหมอกบ่มีเลย บรรยากาศสดชื่น ท้องฟ้าโปร่งใส มายกเลยพี่ โอ้ยหมานแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยปะคอปะคอปะคอ
สวย
แจ๋ว
เดี๋ยว
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
อู้กินลึกขนาด กินลึกขนาด
พี่น้องเอ้ยหนึ่งตัว พอได้ทอดอยู่ปะคอ
ยัง
อุ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กดเข่าเพิ่น
ยังคือมุนอุยปุยนี่นู่นไง
อะไร อยู่ไหม
อยู่สิ
อ้าว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นไดเนาะ โอ้ยแล้วครับปะคอ โอ้
นี
ลึกไหมพี่ไม่ลึกใช่ไหม
่ ลึกเหมือนเดิมเก่า
โอ้ ยี่มองเห็นตะขออยู่ใช่ไหม
บัว คือเก่า
คีมอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงข้าง
ม้วนเอา พี่ม้วนมา
ใส่ไม่เก่งสมัยเด็กก็อย่างนี้แหละสมัยนี้ไม่ใส่หรอก เออ
อันนี้ร้อยเก้าไปเปลี่ยนเลยมัด
เก้า เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ยาย โอ้ยลึกคือเก่า โอ้ให้สู้ไม่เสียงกันเลย
หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว
ให้สู้ไม่เสียงกันเลยเนาะโอ้ย ใจเย็นๆลูกหลานใจเย็นๆเฮ้ยดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว อ้าวทิ้งไว้ทิ้งไว้
สามแต้มนะครับพี่น้องสามแต้มแล้ว ได้เนาะสองคันนี่ หมานบ่หมาน เป็นไหนเนาะ
แน่เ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 น่
เอ้าโดนบ่ เอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องได้ปลดอีกแล้ว
โอ้โห จิบจิบเลยเรียบร้อย
ปลดอีกแล้ว ไปต่อพี่น้องไปต่อ ไหนว่าถูก ใส่ป่า อ้าว
ได้ล่ะ
ปลาช่อนนะ
ได้ล่ะ โอ้
มีอีกไหมไอ้งาม
ย
แข็งกระเดือเลยพี่น้อง
ไส้
เด้อเลย
เอ้ย
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่
น่าจะ หลังจากที่เราเดินกลับมั้ง
โอ้
มาอีกแล้วนึงครับ มีแต่เกือบถึงกระเพาะ ครับมาอีก แก้ว คอล้วนๆครับว่าคอล้วนๆเศร้านี่
โอ้
เอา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  อุ้ยพี่น้องมึง
พี่บอกตรงๆ
ปา
อยู่
นี่
ด
อยู่บ่
มันทางของพี่
อยู่อยู่ นั่นไงปลาไหลปลาไหล
อะไรอู้ย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยถือเกี้ยนอีกแล้ว
อู้ ห่วย เจ้าจังไดนี่
ต้องลื้อออกทีละนิด
โอ้ยอู้หลุด หักเลย
หักเลยดีมันพันกอข้าวไว้ก่อน
น้อยละน้อย
มาเบิ่งไกลๆ เป็นได
ใส่เสือ
เมื่อคืนได้สอง เสาร์นี้ได้อีกหนึ่งหายหนึ่ง
หาย หายหนึ่ง
โอ้ย พอเขากองสั่งขึ้นเด้อ ให้เขาหูเด้ เดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ยบุกพวกนี้นี่แหม่มาเล่นตัวปลาเขากูอยู่
โอ
เอ้ยตัวใหญ่ไหมพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ใช่ปะ
แม่มันช่างหอมฉุย
เออ ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอาไปเบิ้งไปเบิ้ง
พี่บอกตรงๆมันทางของพี่ชัด
มันคือโยกดึกดึกดึกอยู่ไหม ตรงนู้นแหละฮะ ไอ้พี่น้องเป็นจังไดเนี่ย มันเป็นจังไดมันเป็นจังได มันเป็นจังไดล่ะพี่น้อง
น่าจะเป็นไอ้ดุก
ผมว่า ปรากฏว่า คอเข่าเขาพี่น้องเอ้
คอครับคอ
ย
คอใหญ่
โอ้พี่น้อง มาใส่ครึ่งโลเด้เด้
ใหญ่
ครึ่งโลครับครึ่งโล
คอใหญ่งามงาม
โดนอีกแล
อุ้้ย
ว
งามงามเอิง โอ้โห แจ๋วเลย
หมานี่ปลาเขาพี่น้องปลาหลุด้
ว่าแล ว
ปลา
ว่าแล้วมันหาย
ปืดพี่น้องคุณไหม้
เอ ย
อยู่กลางป่าเขาเพิ่นพุ่นไหม ปลา
โอ้ยนู่นน้ำนู่นน้ำนู่น
เต็มเลยนะ
นู่น
ปาดพี่น้องไหม หลุดไปได้จังไดไหม
ไหน
ปาดอ้าวโชว์ผลงานครับโชว์ผลงานอยู่กลางป่าข้าวครับพี่น้อง
โอ้โถ
พี่โดนอะไรเลย ฮะไอช่อนนะ เอาอู้หลุดไปไกลแท้ ว่าแล้วมันหายเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งไปไหนฝุ่นอยู่กลางดงหน้าไหม อุ้ย มีมีไซส์ครับมีไซส์ครับ แหมหาตังรถหน่อยพี่น้องเอ้ย พูดพูดพูดคุณแม่ขาว โอ้โห
โอ้ยว่าแล้วมันหาย
มาอีกแล้วครับนี่ครับคนใส่ครับอยู่ป่าเขาอยู่กลางป่านาอยู่กลางนาเขาเลยครับพูน เห็นบ่พี่น้อง มาอีกแล้วครับมานมาน ปานนั้นเลยนะพี่
ฮะ นี่แหละ
หมานอีหลีมื้อนี้หมานสุดๆเช้านี้หมานครับพี่น้องหมานมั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 นหมาน เอ้ยสงสารคนลงไปจับดิ
เอ้า ลงน้ำได้เช้าแท้ เบิงเบิง อุ้ยฝีมือบาท
ใส่ครับพี่น้อง
อู้เบ็ดหัก เฮ้ย หัก เฮ้ย
โอ้ยสองโลหมานครับเช้านี้ คิดว่าแต่สิบ่ถึกไหมพี่น้อง โอ้ยถือพวกคอหลากเบ็ดลงปลาเข่าเขาหมานมันหมาน โอ้เมื่อย ยังไกลหลายกับเมื่อยพี่น้อง โอ้เช้านี้ คืออยู่พี่น้อง พอได้ทอดได้ต้ม คิดว่าแต่สิบ่ถึกเฮ้ย คักบ่พี่น้อง อู้ ปลาช่อนล้วนๆครับ กับหัวหน้าเผ่าครับ <laughs> ปวดแขนไหม <laughs> ไปเดี๋ยวไปสรุปแต้มอยู่ถนนกันครับ ว่าสิได้จักโตพี่น้อง ย่ำหมดแล้ว ของผมห้าสิบคันของ พี่เป็น ของพี่ลิเป็นจะคันนะพี่ ยี่สิบเป็นเจ็ด เจ็ดสิบพอดี เจ็ดสิบคันสิได้จักโต เมื่อคืนได้เจ็ดแม่นบ่เมื่อคืนได้เจ็ด เบิ่งมื้อเช้านี้สิได้จักโตนี่ ครับเอาขยามเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมาสรุปผลให้เบิ่งว่ามีจักโตพี่น้อง คอใหญ่ตัวหนึ่ง คอตัวที่สองตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ที่สามครับ ตัวที่สี่ ห้า หกครับ เจ็ด แปด เก้าปลาไหลครับผม ครับ